สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาการเขียนแผนธุรกิจค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 11 ซึ่งเป็น EP สำคัญอันได้ประมวลบทที่ 1 จนถึงบทที่ 10 เข้าไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ตอนด้วยกัน ตอนแรกก็คือแบบฟอร์มการเขียนแผนธุรกิจ เพื่อให้ทุกท่านได้มีเข็มทิศและทิศทางในการทำรายงานในแบบเดียวกัน ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นแนะนำเทคนิคในการเขียนรายงาน และส่วนสุดท้ายจะเป็น PowerPoint ตัวอย่างของรุ่นพี่ที่ได้ผ่านการประกวดการเขียนแผนธุรกิจมาแล้ว ระดับมหาวิทยาลัย ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านแชร์สกรีนและติดตามอาจารย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของธุรกิจค่ะ เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Startup ตั้งแต่บทนำการเขียนแผนธุรกิจ คาดคิดว่าจะสามารถช่วยผู้ประกอบการให้บริหารงานได้อย่างมีเข็มทิศได้ค่ะ จนกระทั่งถึงบทที่นำกรณีศึกษาให้ผู้สนใจศึกษามาประยุกต์ใช้เพื่อมุ่งไปสู่การประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในอนาคต อย่างไรก็ตามค่ะ ในช่วงท้ายของบทนี้นะคะ อาจารย์ได้นำเสนอและเพียงจุดประกายเท่านั้น ขอให้ทุกท่านได้ทำรายงานและศึกษาเรื่องราวต่างๆ อย่างอิสระนะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยค่ะ กรณีศึกษาการเขียนแผนธุรกิจนั้น ขอทบทวนก่อนว่าท่านที่เริ่มต้นทำธุรกิจ อยู่แล้วนะคะ อาจจะหันกลับมาทบทวนว่า เอ๊ะ การเขียนแผนธุรกิจเนี่ย ถ้าหากจะนำไปใช้ให้เป็นระบบ มีทิศทางของแผนงานที่ตั้งใจจะทำและลงมือทำให้สำเร็จ หรือแม้แต่ท่านที่เคยประสบปัญหาและอุปสรรคในการประกอบการก็ตามแต่ จงสร้างกำลังใจให้ลุกขึ้นมา มีกำลังใจต่อสู้และฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้น ลุล่วงไปได้ เสมือนเริ่มต้นธุรกิจใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของผู้ที่สนใจศึกษา เป็นนักศึกษาในชั้นเรียนก็สนใจประกอบธุรกิจในอนาคตได้ค่ะ ก็อาจจะนำตัวอย่างเหล่านี้ มาสร้างทีมงานและร่วมกันก่อตั้งธุรกิจ และจะดำเนินงานไปในทิศทางใดภายใต้กรอบการเขียนแผนธุรกิจ โดยอาศัยแบบฟอร์มในบทนี้ก็ทำได้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ที่บันทึกไว้ก็คงจะเป็นประโยชน์ทุกครั้งเมื่อทุกท่านอยากนำกลับมาทบทวนนะคะ สิ่งหนึ่งแม้น้อยที่จะใส่เอาไว้อาจจะไม่เพียงพอ ทุกท่านก็คงจะได้มีการทบทวนและค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ ตามที่ได้แจ้งเอาไว้ว่ามีเรื่องของแบบฟอร์มการเขียนแผนเพื่อปรับทิศทางในการทำรายงานแบบเดียวกัน แนวทางนำเสนอกรณีศึกษาและตัวอย่างแบบฟอร์มต่างๆนะคะ ก่อนอื่นขอนำเสนอ 3 ส่วนที่เป็นสาระสำคัญของเรื่องราวดีๆใน วิชานี้ก็คือว่า ตลอดทุก EP ที่ผ่านมานะคะ EP 1 2 3 จะเป็นเรื่องราวของการทำสรุป ของผู้บริหารหรือบทสรุปของผู้บริหาร จะประกอบไปด้วยบทนำการเขียนแผนการเป็นผู้ประกอบการและจริยธรรมทางธุรกิจ ภาพรวมธุรกิจและรูปแบบการจัดตั้งก่อตั้งธุรกิจต่างๆ ทีนี้ส่วนสาระสำคัญจะเป็นแผนดำเนินงานซึ่งประกอบไปด้วยหน้าที่งานต่างๆในธุรกิจ ประกอบไปด้วยเรื่องของการตลาดการผลิต การจัดหาแหล่งเงินทุน การจัดการ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ตลอดจนการจัดการเชิงกลยุทธ์ โดยภาพรวมที่เชื่อมโยงไปสู่สถานการณ์ทางธุรกิจ และสุดท้ายสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ธุรกิจต้องจัดการความเสี่ยงค่ะ เพราะว่าความเสี่ยงนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องมุ่งหมายไปสู่แผนการประเมินความเป็นไปได้สำหรับโอกาสทางธุรกิจ ตลอดจนหาช่องทางในการควบคุมปฏิบัติให้เป็นไปตามแผนด้วย เห็นไหมล่ะคะ แนวความคิดรวบยอดก็มีเพียงเท่านี้สำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาจารย์จะนำเสนอว่า บทสรุปผู้บริหารควรมีสาระสำคัญอย่างไร เพราะว่า บทสรุปผู้บริหารเป็นสิ่งที่ย่อ จึงไม่ควรที่จะยาวมาก ไม่ควรเกิน 2-3 หน้าเท่านั้นนะคะ ซึ่งบทสรุปผู้บริหารนั้นเป็นการสรุปแนวความคิดโดยภาพรวมของธุรกิจ บอกเล่าความเป็นมาและสถานการณ์ ของธุรกิจ แนวโน้มและโอกาสทางเศรษฐกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนธุรกิจ ตลอดจนรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการระบุชื่อที่ตั้งของสถานประกอบการหรืออื่นใด เพราะฉะนั้นอาจารย์จะนำเสนอตั้งแต่ปกกันเลยทีเดียว มาดูหน้าปกนะคะ ความน่าสนใจของปก ทุกท่านสามารถออกแบบปกได้อย่างอิสระ แต่ควรมีสิ่งที่ระบุในปกไว้ก็คือ ตราสัญลักษณ์ สถานประกอบการหรือตราสินค้าที่ต้องการ ชื่อหมายเลขโทรศัพท์ที่ตั้งและช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่ติดต่อได้โดยสะดวก สำหรับ รูปแบบก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะภาพตราสินค้าความเป็นมาและสถานะของธุรกิจในปัจจุบันใส่ชื่อสถานประกอบการรูปลักษณ์ตราสินค้าชื่อผู้ก่อตั้ง กิจการนี้ทำการผลิตหรือซื้อมาขายไปหรือให้บริการระบุด้วยนะคะและภายใต้ตราสินค้านั้นให้อธิบายสักเล็กน้อยค่ะสถานที่ตั้งนั้นตั้งอยู่ที่ใดลูกค้าหลักในปัจจุบันเป็นใครมีส่วนแบ่งทางการตลาดเท่าไหร่คู่แข่งขันเป็นใครนะคะ ปัจจุบันสามารถเผชิญปัญหาการแข่งขันได้มากน้อยเพียงใดมีสาเหตุมาจาก เหตุผลใดกลใดนะคะธุรกิจนั้นเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าดำเนินมาสักระยะหนึ่งแล้วอย่างนี้เป็นต้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนที่ ควรจะมีในบทสรุปบริหารนั่นเองนะคะ สำหรับโอกาสทางธุรกิจและแนวทางการก่อตั้งขอให้แสดงข้อความที่ระบุการวิเคราะห์โอกาสทางธุรกิจในสถานการณ์ปัจจุบันและสามารถอธิบายได้ว่าโอกาสดังกล่าวนั้นเป็นโอกาสด้านใดเช่นโอกาสในการจัดตั้งใหม่หรือว่าตั้งมาแล้วระยะหนึ่งก็ตามที่ระบุเอาไว้นะคะมีวัตถุประสงค์ในการจัดทำแผนธุรกิจเช่นเขียนแผนธุรกิจเพื่อขอสินเชื่อใหม่จากสถาบันการเงินหรือว่าเขียนแผนธุรกิจเพื่อขอสินเชื่อที่เคยกู้ยืมมาแล้วนะคะในการเขียนขอกู้ยืมจากสถาบันการเงินหรือจะนำเงินมาจากส่วนของเจ้าของก็ตามนะคะผู้เขียนแผนธุรกิจต้องชี้แจงว่า จะนำเงินไป ลงทุนในส่วนใดบ้างนั่นเองอาจจะเป็นการซื้อ อุปกรณ์การผลิตซื้ออุปกรณ์สำนักงานหรือสร้างโรงงานผลิตแห่งใหม่นะคะอย่างนี้ก็ควรที่จะระบุนะคะ การจัดการเชิงกลยุทธ์ก็จะ เป็นเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมจะต้องมีนะคะองค์ประกอบหน้าที่งานที่สำคัญรอบด้านไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ด้านการจัดการการผลิตการบริหารทรัพยากรมนุษย์การตลาดทุกสิ่งอย่างรวมอยู่ในนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังจะต้องมีรายชื่อของผู้ร่วมลงทุนซึ่งมีแนวปฏิบัตินะคะอาจารย์ได้สืบค้นมาจากท่านนักวิชาการท่านได้แนะนำว่าเราควรมีรายชื่อผู้ร่วมทุนลำดับที่ชื่อสกุลหน้าที่ตำแหน่งงานจำนวนหุ้นและคิดเป็นสัดส่วนร้อยละเท่าใดนะคะสำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ จะมีเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะนำมาใช้วิเคราะห์สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นโครงการขนาดใหญ่ขนาดย่อมก็ประยุกต์ได้เครื่องมือวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสอุปสรรคหรือที่เรียกว่า SWOT นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีตารางแนวทางให้ทุกท่านได้ทำตามนะคะก็จะมีเรื่องของปัจจัยภายในก็วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนถ้าเป็นจุดแข็งจะพัฒนาต่ออย่างไรหากเป็นจุดอ่อนจะปรับปรุงอย่างไรให้อธิบายด้วยนะคะแล้วก็ทำเครื่องหมายถูกหากพบว่าเป็นปัจจัยภายในในด้านใด ไม่ว่าจะเป็นด้านบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้านการจัดการด้านการเงินด้านตลาดและก็การผลิตจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ธุรกิจต้องทำก่อนด้วยค่ะ ความคิดของผู้ร่วมลงทุนในการเขียนแผนก็จะเป็นระบบนี่แหละคะ สำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยปัจจัยภายในดังที่บอกนะคะก็จะมีแนวทางวิเคราะห์ให้ในรายละเอียดซึ่งทุกท่านสามารถติดตามได้เพิ่มเติมนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกซึ่งก็ใส่ในตารางเดียวกันแต่ว่าจะมุ่งมองในส่วนของเศรษฐกิจความนิยมลูกค้าและแหล่งวัตถุดิบอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเปลี่ยนจาก จุดอ่อนจุดแข็งเป็นโอกาสอุปสรรคนั่นเองและเราไม่ลืมที่จะจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ธุรกิจต้องทำก่อนหลังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวิสัยทัศน์พันธกิจก็เป็นสิ่งที่ ไม่ควรที่จะละเลยวิสัยทัศน์เป็นธุรกิจที่ทำอะไรเขียนไปนะคะแนวทางการเขียนก็คือว่าให้เขียนเป็นประโยคที่แสดงความมุ่งมั่นเป็นจริงได้และบ่งบอกถึงอนาคตข้างหน้าเป็นระยะเวลากำกับด้วยจะดีนะคะเป็นถ้อยคำที่แสดงการมองไกลแต่ไปถึงค่ะพันธกิจก็หมายถึงหน้าที่งานหลักของธุรกิจทำอะไรขอให้เขียนเป็นรายข้อนะคะเป้าหมายหน้าที่งานหลักของธุรกิจทำอะไรก็ให้เขียนเป็นรายข้อนะคะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะคะสำหรับแผนการตลาดก็จะประกอบไปด้วยกลยุทธ์การเข้าสู่ตลาดการเข้าถึงลูกค้ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายส่วนผสมการตลาดการตั้งราคาสินค้าการพยากรณ์ยอดขายตลอดจนกลยุทธ์การรักษาฐานลูกค้าและลูกค้าสัมพันธ์ซึ่งควรที่จะระบุไว้ในแผนการตลาดสังเกตไหมคะจะมีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายและตำแหน่งแข่งขันหรือที่เรียกว่า STP Marketing นั่นเอง S ก็มาจาก Segmentation การจัดกลุ่มเป้าหมายเป็นใครกลุ่มใด T Target นะคะหรือกลุ่มเป้าหมายเป็นใครและ P มาจาก Positioning ก็คือการกำหนดคุณลักษณะพิเศษหรือภาพลักษณ์ที่ทำให้สินค้าและบริการความสามารถที่โดดเด่นยังไงล่ะคะ ในส่วนของแผนการผลิตเราอาจจะนำเอา กระบวนการผลิตการเลือกทำเลที่ตั้งการวางผังสถานประกอบการมาเป็นแนวในการเขียนวัตถุดิบใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะเข้าสู่กระบวนการผลิตและใช้ ระยะเวลายาวนานแค่ไหนกว่าจะได้สินค้าสำเร็จรูปออกมาการเลือกทำเลที่ตั้งประกอบไปด้วยการขนส่งแหล่งวัตถุดิบ จนกระทั่งมาถึงสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิแสงเสียงบรรยากาศต่างๆโอกาสในอนาคตการเช่าภาษีทัศนคติของชุมชนซึ่ง เราก็สามารถนำเสนอตัวอย่างและภาพประกอบได้อาทิเช่นแผนที่ของบริษัท แผนที่ของ โรงงานแผนที่ของ SME เช่น SME แห่งนี้เขาเปิดเป็นบริษัทเล็กๆ ชื่อ Hamamoto Game ซึ่ง location หรือ การวางผังสถานประกอบการของเขาอยู่ใกล้กับ ร้านสะดวกซื้ออย่างนี้เป็นต้น ก็จะเป็นทำเลที่น่าสนใจ เป็นจุดยุทธศาสตร์ของการค้าขายเลยทีเดียว การวางผังเป็นเช่นไร การจัดการทางการเงินนะคะ คราวนี้เรามาดูการจัดการทางการเงินก็จะประกอบไปด้วยการพยากรณ์ความต้องการ การเงินงบดุลงบกำไรขาดทุน ซึ่ง อาจารย์ก็มีแนวตัวอย่างเช่น บริษัทเบญจมาศเบเกอรี่แอนด์เค้กนะคะเขาก็จะจัดทำงบกำไรขาดทุนนะคะประกอบไปด้วยขายหักต้นทุนขายจนกระทั่งได้ออกมาเป็นกำไรสุทธิ แล้วก็ทำงบดุลซึ่งประกอบไปด้วยสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ ทุนและส่วนของเจ้าของนะคะ ก็จะได้เห็นภาพรวมนะคะสำหรับในส่วนของการจัดการและการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ก็จะนำเสมอรูปแบบการจัดตั้งธุรกิจ โครงสร้างองค์การและผังการบริหาร มีท่านประธานรองต่างๆ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ วาดผังซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกท่านได้เรียนแล้วในรายวิชาพื้นฐาน และควรได้นำมาปรับใช้ในรายวิชานี้นะคะ สำหรับการจัดการเชิงกลยุทธ์และสถานการณ์ทางธุรกิจ นั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ รายละเอียดของแผนการจัดการเชิงกลยุทธ์ในระดับองค์การนะคะ ระดับ corporate level ระดับธุรกิจ business level หรือระดับหน้าที่ functional ซึ่งหน้าที่ต่างๆ เหล่านี้เองก็จะประกอบไปด้วยการจัดการบริหารทรัพยากรมนุษย์การตลาด การผลิตการเงินและการจัดการสารสนเทศและอื่นใดที่บริษัทเกี่ยวข้องและมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็จะมาดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ปัจจัยที่ทำให้การประกอบธุรกิจประสบความสำเร็จ หรือไม่ทั้งในมุมที่สำเร็จและมุมที่เป็นปัญหาก็จะก้าวไปสู่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น แนวทางการเขียนก็จะสร้างเป็นตารางนะคะ ท่านนักวิชาการได้แนะนำไว้ว่า ปัญหาที่ว่าจะประเมินความเป็นไปได้ของสินค้าที่ถูกลอกเลียนแบบจะมีผลกระทบอย่างไร มีแนวทางการแก้ไขอย่างไร ปัญหาเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมเดียวกันขาดแคลนเนี่ยมีผลกระทบอย่างไร แนวทางแก้ไขอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะว่าทุกท่านก็จะได้นำเอา สิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นแนวทาง เป็นรูปแบบที่เราเข้าใจตรงกันว่าเราจะเขียนมุ่งมองไปยังทิศทางเหล่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดของการนำเสนอ อาจารย์ให้อิสระของทุกท่านทุกกลุ่มในการทำได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อนะคะว่าแนวทางการนำเสนอกรณีศึกษานั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นค่ะสำหรับการนำเสนอกรณีศึกษาเราทำเป็นลายลักษณ์อักษร อาจจะจัดทำเป็นไฟล์ PDF นำเสนอมานะคะในการนำเสนอออนไลน์นำเสนอด้วย PowerPoint ประกอบกับการนำเสนอด้วยวาจา ถ้าหากเป็น PowerPoint เนี่ย หน้าละ2สไลด์เพียงพอนะคะและการนำเสนอไม่ควรเกิน20สไลด์และกลุ่มละไม่ควรเกิน20นาทีนะคะ กำหนดบุคคลที่จะเป็นผู้รายงานจัดเตรียมสื่อให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมค่ะก่อนนำเสนอจริงเทคนิคการนำเสนอควรให้ใช้วิธีการพูดที่ไม่ได้เป็นการอ่านให้ฟังควรอ่าน ศึกษามาก่อนและเมื่อถึงคราวที่นำเสนอก็นำเสนอด้วยความเข้าใจอย่างตั้งใจนะคะแสดงถึงการเตรียมตัวการรายงานด้วยวาจามีข้อกำหนดข้อจำกัดด้านเวลาจึงต้องเลือกประเด็นที่เป็นไงคะมีความเหมาะสมนะคะจำเป็นต้องแสดงภาพแต่เพียงบางส่วนซึ่งไม่ต้องกล่าวซ้ำนำเสนอทั้งหมดทั้งตัวเล่มของรายงานหรอกค่ะสมาชิกกลุ่มควรทำความเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้นะคะและรายงานหลังจากนี้นะคะอาจารย์จะนำเสนอวิดีทัศน์เพื่อเข้าสู่ตัวอย่าง ที่เป็นของที่ในการเข้าไปประกวดการเขียนแผนธุรกิจ แต่ก่อนที่จะ จบในเรื่องของแนะนำเทคนิคต่างๆขอสรุปไว้ว่า จุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เราเรียกว่าสตาร์ทอัพนั่นนะคะ ตั้งแต่บทนำจนถึงบทนี้ การเขียนแผนธุรกิจอาจารย์คาดคิดว่าจะสามารถช่วยผู้ประกอบการหรือผู้สนใจศึกษาให้บริหารงานและทำรายงาน อย่างมีเข็มทิศได้นะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาจารย์จะนำเสนอตัวอย่างของรุ่นพี่ของพวกเรานะคะที่นำเสนอการประกวดการเขียนแผนธุรกิจ นักศึกษากลุ่มนี้ได้สำเร็จการศึกษาไปแล้วและพวกเขาเหล่านั้นได้เป็นตัวแทนของทางมหาวิทยาลัยไปนำเสนอเรื่องราวของการเขียนแผนธุรกิจ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพวกเขาได้เลือกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีจริงๆแล้วมีทรัพยากรมากมายไม่ว่าจะเป็นยางพาราผลไม้หรือปาล์มน้ำมัน แต่แล้วพวกเขาเลือกที่จะทำการศึกษาเกี่ยวกับ กาบหมากนะคะพวกเขารู้สึกว่ามีการปลูกหมากในทุกๆครัวเรือนค่ะแล้วหมากเหล่านี้ก็จะมี ผลและกาบของหมากนะคะเขาจะทำ QC หรือตรวจสอบคุณภาพด้วยการภายใน 2-3 วันเนี่ยคุณภาพของกาบหมากเนี่ยยังคงใช้ได้เขาจึง นำมาคิดค้นเป็นผลิตภัณฑ์เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย กาบหมากเหล่านี้ถูกทิ้งให้ย่อยสลายตามธรรมชาติในอดีตนะคะ กาบหมาก จะสามารถนำมาใช้เครื่องใช้ต่างๆได้มากมายไม่ว่าจะเป็นพัดเครื่องจักสานห่ออาหารหรือเด็กๆเล่นซุกซนกันก็จะใช้กาบหมากตามธรรมชาติค่ะ แต่แล้วปัจจุบัน นะคะ ก็ได้มีการศึกษาไปยังชุมชนนะคะ และชุมชนเหล่านี้ก็ได้คิดผลิตภัณฑ์จากกาบหมาก มีผลการวิจัย แต่ก็ยังไม่ได้นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างจริงจัง เรนิตาจึงเป็นตราสินค้าที่กลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ได้ออกแบบ และตั้งชื่อว่าเรนิตาค่ะ เรนิตาของเขาเป็นการศึกษาแนวโน้มการตลาดสินค้าหัตถกรรมประเภทจักสานนะคะ สินค้าประเภทจักสานเหล่านี้มีมูลค่าถึง 278.36 ล้านบาทในปีนั้น รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ตามภาพที่ทุกท่านได้เห็นแล้วใน PowerPoint นะคะ มีราคาต่างๆมากมายค่ะ มีรูปแบบ มีราคา 300 200 199 ตั้งราคาให้น่าสนใจ ดึงดูดลูกค้า และทำอย่างไรคะ กลุ่มผู้สนใจก็จะอยู่ในระหว่าง 30-45 ปี ขายได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยล่ะค่ะ จุดขายเป็นยังไงคะ ออฟไลน์ก็ขายใน OTOP หรือว่าขายในโคออปสุราษฎร์ธานีก็ได้นะคะ ขายทาง Facebook หรือขายทาง Lazada ก็ได้ ได้มีการส่งคนไปควบคุมคุณภาพสินค้า การควบคุมคุณภาพ เราจะใช้กาบหมากสดที่ร่วงใหม่ประมาณ 2-3 วันในกระบวนการผลิต เริ่มต้นจากฉีกเป็นเส้น หั่นเป็นฝอยทุบ หรือสานออกมาเป็นกระเป๋าและได้รูปแบบที่น่ารัก ประกอบกับลายลูกไม้และผ้าเห็นไหมคะหลังจากนั้นนะคะ พวกเขาได้เข้าร่วมโครงการของทางคณะวิทยาการจัดการของธนาคารออมสิน ในโครงการที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ในชื่อโครงการที่ว่า Smart Startup นะคะ Startup ของเขาก็ได้เล่าถึงงบประมาณการขายสินค้ายอดขาย งบประมาณกำไรขาดทุนปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 บอกรายการว่าต้นทุนคงที่ต่อปีต้นทุนผันแปร จนกระทั่งได้จุดคุ้มทุนเท่าไหร่ และได้มีการประเมินความเสี่ยง หากยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็จะพัฒนาและออกแบบสินค้าใหม่ ถ้ามีคู่แข่งเลียนแบบก็จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า สร้างอัตลักษณ์ของสินค้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และมีปัญหาอีกมากมายที่พวกเขาได้นำเสนอเอาไว้ แล้วรายงานของท่านล่ะคะ เป็นเช่นไร ก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับความคิดไอเดียของทุกท่าน บัดนี้ EP ที่ 11 จบลงแล้ว ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ